ยืนนานและไม่มีวันใดไม่เลิกรา พ้นราตรีก็มีทิวา ย้อนคืนมาให้เข้าใจ
ให้ความรัก ทางไป ไกลหรือไกลก็ไม่สำคัญ สักวันหนึ่งความจริงความฝัน จะได้พบกัน ตรงทิศตะวันเตือน เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นรูปแบบที่ไม่ต้องขยับเบาะนะครับ เป็นตู้ไฟเบอร์กลาสนะครับ เมื่อเราประกอบไปแล้วนะครับ เบาะนั้นจะอยู่ตำแหน่งเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใช้งานได้คงเดิมทุกอย่างเลย นะครับ คราวนี้ลำโพงก็ติดตั้งในตำแหน่งเดิมนะครับ ก็จะมีเสียงแหลมที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ Power Amp วางขวางใต้เบาะได้เลยนะครับสำหรับ dmax สองพันยี่สิบ คันนี้ใช้ Power Amp เป็นแบรนด์ของ Exart นะครับ วางขวางใต้เบาะได้เลย โดยที่เรา ประกอบเบาะไปแล้วก็จะถูกซ่อนอยู่ใต้เบาะเลยนะครับ ไม่ไม่ยื่นออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็ปรีก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นชิ้นงานที่เสริมขึ้นมานะครับ ด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็ดูน่าใช้งานนะครับสำหรับรถ ที่เน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับ ไม่ได้เน้นในเรื่องของ การฟังดังเป็นหลัก แล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องเรื่องของงานโชว์เป็นหลักนะครับ ก็ชุดนี้นะครับก็ฟังสบายนะครับ ได้ความไพเราะนะครับ แล้วก็ฟังดังเอา สนุกเนาะรอบรอบรอบรถเนี่ยได้เลยนะครับ ในบริเวณประมาณ อ่ายี่สิบเมตร สามสิบเมตรนะสบายๆเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นชุดนี้เลยนะครับ สามารถแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจ เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ ชุดนี้มีแถมแลมฟอยล์สี่บานนะครับ ฟรีนะครับ ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของตู้ซับเนี่ยก็เป็นเกรดพิเศษของทาง Ks Sound ชลบุรีเลยนะครับ จะแตกต่างจากตู้ตามท้องตลาดที่มีความบางนะครับ ผนังตู้บาง เวลาเปิดแล้วเสียงเบสไม่ค่อยมีนะครับ ของเรานี่ตู้นี่เกรดหนา มากๆเลยนะครับ ผ่านไปผ่านมา แวะมาชมตู้ซับก่อนได้นะครับ ว่ามีความแตกต่างจาก ตู้ทั่วไปยังไงนะครับ แล้วทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ทำไมถึงต้อง ทำอย่างนี้อะไรเงี้ยลองลองมาดูนะครับ เราเราด้วยความเชี่ยวชาญที่เราทำสี่ประตูมาเยอะ มากๆเนี่ยครับ อันดับ ต้นๆเลยของไทยสี่ประตูเราติดตั้งกันเยอะที่สุดเลยครับหนึ่งปีเราติดตั้งกันเกิน หนึ่งพัน คันฉะนั้นนะครับเรามีความเชี่ยวชาญในทุกๆด้านในเรื่องของสี่ประตู นะครับเราจะทำ ในเรื่องของตู้ซับเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ไฟเบอร์นะครับ ตู้ไม้ขยับเบาะนะครับตู้พื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรา มีทุกรูปแบบนะครับแต่ละรูปแบบเราพิถีพิถันนะครับทุกขั้นตอนในการติดตั้งนะครับเพื่อให้ได้ งานติดตั้งที่เรียบร้อยที่สุดนะครับปลอดภัยเราก็ได้คุณภาพเสียงที่น่าฟังเลยทีเดียวนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ